สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวชุติมาอนุราช อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/2 โรงเรียนตลิ่งชันวิทยา วันนี้จะมาขอนำเสนอเรื่องของคอไทล์นะคะ ครูผู้สอนนายชนินนินดีค่ะ ไปรับฟังการนำเสนอได้เลยค่ะ
ควอไทล์เป็นการบอกตำแหน่งด้วยการแบ่งจำนวนของข้อมูลเป็นสี่ส่วนเท่าๆกัน ซึ่งจะเห็นได้ว่าการแบ่งข้อมูลออกเป็นสี่ส่วนนั้นจะต้องใช้ขีดทั้งหมด 3 ขีด ขีดที่ 1 จะแทนด้วยตำแหน่งที่เป็นควอไทล์ที่ 1 เท่ากับ Q1 ขีดที่ 2 จะแทนด้วยตำแหน่งที่เป็นควอไทล์ที่ 2 เท่ากับ Q2 และขีดที่ 3 จะแทนด้วยตำแหน่งที่เป็นควอไทล์ที่ 3 เท่ากับ Q3 ดังภาพที่ขึ้นไว้นะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะรู้ว่าควอไทล์แต่ละตัวมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ จะต้องหาตำแหน่งของควอไทล์ที่ต้องการให้ได้ก่อน แล้วจึงดู ณ ตำแหน่งนั้นด้วยของข้อมูลคือเท่าไหร่
ควอไทล์ของข้อมูลไม่แจกแจงความถี่ คือข้อมูลไม่แจกแจงความถี่ มีค่าเท่ากับ x 1 x 2 x 3 จนถึง xn เรียงจากน้อยไปหามาก
เราจะต้องหาตำแหน่งที่แบ่งข้อมูลออกเป็นสี่ส่วนเท่าๆกัน เนื่องจากเวลาที่เราต้องการหาตำแหน่งของข้อมูลไม่แจกแจงความถี่ จะต้องนำจำนวนทั้งหมดมาบวก 1 ก่อน จากนั้นจะได้ว่าค่าของควอไทล์ต่างๆ ก็คือค่าของข้อมูลในตำแหน่งนั้นๆ ถ้าข้อมูลไม่แจกแจงความถี่ที่เรียงจากมากไปน้อย คือ x 1 x 2 x 3 จนถึง xn แล้วควอไทล์ที่ได้ k เท่ากับ qk ของข้อมูลชุดนี้คือ x เท่ากับ k ส่วน 4 วงเล็บ n บวก 1 เมื่อ k เท่ากับ 1 2 และ 3 การหาควอไทล์ที่ 3 ของจำนวนไม่แจกแจงความถี่กำหนดให้ข้อมูลไม่แจกแจงความถี่คือ 11 10 15 23 12 26 10 จงหาควอไทล์ที่ 3 ของจำนวนชุดนี้ ในการหาตำแหน่งของข้อมูลจะต้องเรียงข้อมูลจากมากไปน้อยเสมอ ดังนั้น เริ่มต้นด้วยการเรียงข้อมูลใหม่จะได้ 10 10 11 12 15 23 26 จากนั้นให้หาว่าข้อมูลที่เป็น Q3 อยู่ที่ตำแหน่งใด จากนั้นข้อมูลในชุดนี้มีทั้งหมด 7 ตัว ตำแหน่งที่เป็น Q3 คือ 3 ส่วน 4 วงเล็บ 7 บวก 1 เท่ากับ 6 เนื่องจาก Q3 อยู่ตำแหน่งที่ 6 ดังนั้น Q3 เท่ากับข้อมูลตัวที่ 6 เท่ากับ 23 ควอไทล์ที่ 3 ของข้อมูลชุดนี้คือ 23 ตำแหน่งของควอไทล์ไม่ใช่จำนวนเต็ม กำหนดให้ข้อมูลไม่แจกแจงความถี่คือ 22 31 35 43 จงหาควอไทล์ที่ 1 ของข้อมูลชุดนี้ จากข้อมูลที่โจทย์ให้มาเรียงข้อมูลเรียบร้อยแล้ว เราก็ไม่ต้องเรียงใหม่ และข้อมูลมีทั้งหมด 4 ตัว หาตำแหน่งของ Q1 คือตำแหน่งที่ 1 ส่วน 4 วงเล็บ 4 บวก 1 เท่ากับ 1.25 ดังนั้น Q1 เท่ากับข้อมูลตัวที่ 1.25 แล้วเราจะหาข้อมูลตัวที่ 1.25 ได้ยังไง ที่แน่ๆคือข้อมูลตัวที่ 1.25 ต้องอยู่ในระหว่างตัวที่ 1 กับตัวที่ 2 แล้วเดี๋ยวเราจะใช้อัตราส่วนช่วยหาข้อมูลชุดนี้ จากรูปเราจะได้ว่า x 1.25 เท่ากับ x 1 บวก 0.25 วงเล็บ x 2 บวก x 1 ดังนั้นข้อนี้จะได้ q1
22 บวก 0.25 วงเล็บ 31 ลบ 22 เท่ากับ 24.25 ควอไทล์ที่ 1 ของข้อมูลชุดนี้คือ 24.25
ควอไทล์ของข้อมูลแจกแจงความถี่ วิธีการหาควอไทล์ใช้หลักการเดียวคือ หาตำแหน่งให้ได้ก่อน แล้วหาว่าตำแหน่งนั้นค่าที่ได้เป็นเท่าไร และนี่คือช่วงและจำนวน จากตัวอย่างข้อมูลด้านบน เราจะหาได้ว่าตำแหน่งควอไทล์ที่เราต้องการอยู่ในชั้นไหน ตำแหน่งควอไทล์ที่ k ของข้อมูลไม่แจกแจงความถี่ คือ k ส่วน 4 วงเล็บ n บวก 1 ตำแหน่งควอไทล์ที่ได้จาก k ของข้อมูลแจกแจงความถี่ คือ k ส่วน 4 เท่ากับ n หลังจากเราได้ตำแหน่งของควอไทล์ที่ต้องการแล้ว คือตัวที่ k ส่วน 4 เท่ากับ n เราจะต้องรู้ตำแหน่งที่เรากำลังดูอยู่ในชั้นไหน จากรูปจะบอกได้ว่าควอไทล์ที่เป็น k ของข้อมูลแจกแจงความถี่คือ ขอบบน ขอบล่าง ขอบชั้นที่มีควอไทล์บวก t วงเล็บ เท่ากับ k ส่วน 4 เท่ากับ n ลบ f หารด้วย f การหาของควอไทล์ของข้อมูลแจกแจงความถี่จากข้อมูลที่กำหนดให้ จงหาควอไทล์ที่ 3 ดูข้อมูลให้แน่ใจว่าข้อมูลเรียบเรียงชั้นที่มีค่าน้อยไปหาค่ามาก ซึ่งในข้อนี้ข้อมูลเรียบเรียงแล้ว จากนั้นสร้างตารางที่มีความถี่สะสมขึ้นจะได้ ช่วง ชั้น แล้วก็ f จากนั้นหาตำแหน่งของข้อมูลที่เป็น Q3 คือ 3 ส่วน 4 วงเล็บ 10 เท่ากับ 7.5 ซึ่งตำแหน่งที่ 7.5 อยู่ในช่วงชั้นที่ 3 ดังนั้น Q3 เท่ากับ 40.5 บวก 10 วงเล็บ 7.5 ลบ 4 หาร 4 เท่ากับ 40.5 บวก 10 วงเล็บ 3.5 บวก 10 เท่ากับ 3.5 ส่วน 4 เท่ากับ 40.5 บวก 8.75 เท่ากับ 49 ส่วน 25 ควอไทล์ที่ 3 ของข้อมูลชุดนี้คือ 49.25 ควอไทล์ที่ 2 จะมีค่าเท่ากับมัธยฐานเสมอ
จบการนำเสนอแล้วนะคะ หากเกิดข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยณที่นี้ด้วยค่ะ